ดีค่ะ สวัสดีชาว Facebook นะคะ แล้วก็ชาว TikTok ด้วยนะคะ วันนี้ครูไลฟ์2ที่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดกล่องไว้พร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้เป็นกล่อง ของพิมรี่พายที่เขา อะไรอ่ะ ที่เขาทำการส่งฟรีซื้อจนลืมเลยนะคะ เขาทำการส่งฟรีนะคะ ก็เลยทำการซื้อมานะคะ ไปหันกล้องใน TikTok ก่อน ค่ะ อันนี้เขาทำการส่งฟรีนะคะ ของพิมรี่พายนะคะ เป็นคลิปที่มีคนดูประมาณ 400,000 คนเลยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่เขาไลฟ์สดอ่ะ ครูไม่ได้เข้าไป ซื้อตอนที่เขาไลฟ์สดนะ ครูซื้อตอนที่เขา ไลฟ์สดเสร็จแล้ว ตื่นมาตอนเช้า แล้วเห็นว่า เอ้ย ส่งฟรีก็เลยลองซื้อซะหน่อยนะคะ ครูเป็นลูกค้าประจำของพิมรี่พายเลยก็ว่าได้นะคะอันนี้ซื้อมาประมาณกล่องที่7กล่องที่8แล้วนะคะ สิ่งที่ชอบมากเลยคือน้ำพริก แม่อีพิมอร่อยมากนะคะ ทั้งน้ำปลาร้าก็มีน้ำปลาร้ายังอยู่ในตู้เย็นอีกตั้ง3ขวดเนี่ยคือแบบ น้ำปลาร้าเขาอร่อยมากจริงๆชอบเนี่ยเดี๋ยวเปิดตู้เย็นให้ดูเลยน้ำปลาร้าแม่อีพิม นี่ค่ะ น้ำปลาร้า พอดีตู้เย็นอยู่ใกล้นะคะ นี่น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ค่ะ ครูเป็นคนกินปลาร้านะ มีอยู่ในตู้เย็น3ขวดอะ ยังไม่รวมกับน้ำพริกที่ซื้อมาอีกนะคะ มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งพิมรี่พายเขาขายน้ำพริก1แถม1ใช่ไหมครูก็เหมามา16กระปุก16กระปุกเลยนะ แล้วก็เอามาแจกคนอื่นด้วย อันเนี้ยที่ครูมาทำคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าให้ถ่ายรูปไว้ เวลาที่เราแกะกล่อง ไหนๆเราก็จะแกะกล่องต้องถ่ายรูปไว้แล้วนะคะ ก็เลยมาทำการไลฟ์สดแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะ อันนี้คือซื้อจนลืมเลยอ่ะ ครูเคยทำคลิป ซื้อของพิมรี่พายอ่ะ ลงใน YouTube ด้วยนะคะ ก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกเลยที่ครูมาไลฟ์สด แกะกล่องนะคะ ครั้งแรกเลยจริงๆ อันนี้คืออะไรใครรู้บ้าง อันนี้คืออะไรใครรู้บ้าง อันนี้คือแบบ อันนี้คืออะไรคะ ใครรู้บ้าง TikTok ให้หัวใจกันเต็มเลย TikTok ขอหัวใจหน่อย กดหัวใจรัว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 ค่ะ กดหัวใจรัวรัวเลยนะคะ อันนี้คืออะไรคะ ใครพอจะรู้ไหม คือแบบเห็นรูปทรงก็รู้แล้วนะคะ ว่ามันคืออะไร ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ชาว Facebook นะคะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อน ขอเช็คเสียงแป๊บนึง โอเคได้ยินเสียงเดี๋ยวครูจะทำการแกะกล่องแล้วนะคะวันนี้ อันนี้คืออะไรคะมีใครรู้บ้าง เขาแพ็คมาดีนะเขาแพ็คมาดีอยู่ อันนี้คือ อะไรคะชาว TikTok เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะคะวันนี้ได้มาทำการแกะกล่องเลย แต่รอบนี้ซื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่เขาไลฟ์สดขายคนดู 400,000 กว่าคนใช่ไหมเขาบอกว่าระบบมันพังระบบพังเลยนะคะเขาก็เลยทำการหยุดไลฟ์สด ก็เลยซื้อได้ไม่ค่อยเยอะ อันนี้คือไม้กวาดค่ะนี่ไม้กวาดของพิมรี่พายนั่นเองนะคะนี้ ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ซื้อแบบทุกอย่างจริงๆพิมรี่พายเขาขายทุกอย่าง มาค่ะต่อไปแกะกล่องแล้วนะคะ ชาว TikTok หัวใจแล้วหัวใจรัวๆค่ะเดี๋ยวทำการแกะกล่องแล้วนะคะชาว TikTok เพิ่งได้มาวันนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ สินค้าจะครบหรือเปล่าแต่หลังๆเขาพัฒนาแล้วนะคะเขา สินค้าเขาตรงทุกรอบ ครูชอบกินน้ำพริกเขามากเลยน้ำพริกเขาอร่อยจริงๆเขาทำเองนะน้ำพริกอะ แต่สินค้าอื่นๆอะเท่าที่สังเกตอะเขาก็นำเข้ามาจากจีนเหมือนกันสินค้าของพิมรี่พายอะ พวกเครื่องปั่นเครื่องบดอะไรเงี้ยคือจากจีนทั้งนั้นเลย แต่ว่าถ้าเป็นพวกน้ำพริกน้ำปลาอะไรอะเขาทำน้ำจิ้มสุกี้มาแล้วครูก็ทำการซื้อน้ำจิ้มสุกี้ของพิมรี่พายมาเหมือนกัน น้ำจิ้มสุกี้น้ำปลาร้าแล้วก็อะไรอะ เยอะเลยนะ อันนี้คือกล่องที่พิมรี่พายเขาทำการส่งฟรีให้ ส่วนมากมีแต่ขนมกับของกิน เพราะว่าสินค้าจีนแล้วก็สั่งเองได้ใช่ไหมส่วนมากจะซื้อของพิมรี่พายจะเป็นพวกของกินซะมากกว่าน้ำพริกน้ำปลาร้าน้ำจิ้มสุกี้อื่นๆอย่างอันเนี้ยสั่งอะไรมาหรือปะ สั่งไม้กวาดไปแล้วหนึ่งอัน สั่งนี่ค่ะ เห็นไหมมีแต่ของกินทั้งนั้นเลยที่ครูสั่งมา อร่อยไหมอันนี้ไม่เคยกินเลยอันนี้คือครั้งแรกเลยนะเขาบอกว่าวิธีการชงอ่ะให้เราเปิดกล่อง แล้วก็ อ๋อถ้วยนี้มันเป็นถ้วยความร้อนอยู่แล้วเป็นถ้วยความร้อนอยู่แล้ว ให้เราเติมน้ำไปได้เลย พอเติมน้ำเสร็จ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็กินได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปอุ่นด้วยความร้อนนะคะก็คือกล่องเนี่ยเขาทำมาเป็นกล่องความร้อนใช่ไหมอันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่กินอุด้งอ่ะอุด้งของพิมรี่พายนะคะตาแม่อีพิมพ์ส่วนมากจะสั่งเป็นของกินทั้งนั้นเลย ชาว TikTok หัวใจเยอะมากเลยนะคะหัวใจมารัวรัวรัวเลยค่ะชอบมากเลยนะคะหัวใจรัวรัวเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาไลฟ์แบบเป็นรอบพิเศษเพราะว่าครู ทำการสั่งของพิมรี่พายมาแล้วก็เป็นไลฟ์ครั้งแรกเลยนะคะที่ครูทำการไลฟ์สด เปิดกล่องสุ่มไม่ใช่กล่อง เดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวคนเอาไปตัดต่อ เปิดกล่องของพิมรี่พายที่เขาส่งฟรีวันนั้นก็เลยไปซื้อมานะคะ อันนี้เป็นอุด้งนะคะอุด้งตาแม่อีพิมนะคะอันนี้ ซื้อมา3รสเลยนะคะอันนี้ก็คือรสร้อนรสหม่าล่านะคะรสก๋วยจับยวนนะคะแล้วก็เป็นหมูสับนะคะเดี๋ยววันนี้จะลองกินเลยว่าอร่อยหรือเปล่าวันนี้จะลองกินเลยนะคะ น่าจะอร่อยอยู่แหละ ชอบมากเลยอาหารของพิมรี่พายอร่อยทุกอย่างเลยน้ำพริกอ่ะน้ำพริกชอบมากน้ำพริกอร่อยจริงๆ เฮ้ยเขาห่อมาดีมากเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะดูดิ ส่วนมากครูจะซื้อเป็นของกินนะเพราะว่าครูก็รู้ว่าพิมรี่พายเขาก็ขายของจากจีนเหมือนกันครูก็จะรู้ว่า เอ้ยราคามันประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ส่วนมากเนี่ยอันนี้ครูก็ซื้อมาเหมือนกันเป็นผ้าเช็ดมือของจีนนะอันนี้คือของจีน ที่จีนมีขายครูเห็นอยู่ นี่อันนี้ ผ้าเช็ดมือเพราะว่ามันหมดพอดีเลยก็เลยสั่งมา แล้วก็ที่เหลือ จะเป็นพวกขนมค่ะนี่ขนม อันนี้ไม่เคยกินเลยอ่ะอร่อยไหมอ่ะเดี๋ยวแกะกินเลยดีกว่า คืออะไรอ่ะคือโมจิเหรอ โมจิฟู้ดสวีทแกะกินเลยดีกว่ามันต้องแช่เย็นก่อนไหมอ่ะ คือแบบ อยากกินขนมอยู่แล้วไง อร่อยไหมอ่ะใครเคยกินบ้างอ่ะอันนี้คือสั่งครั้งแรกเหมือนกันอร่อยไหม รสชาติจะแบบว่า เป็นนมนมอ่ะแบบหวานหวาน รสชาติเขาจะเน้นหวานเลยนะ เน้นหวาน อันนี้เขาจะเน้นหวาน มาค่ะเดี๋ยวเปิดต่อมีเยอะมาก มีแต่ที่เขาห่อมาอย่างดีมากเลย อันนี้ผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดมือหมดก็เลยซื้อมา2 อัน หวานอะหวานไปอะเดี๋ยวให้หลานกินดีกว่ามันหวาน อันนี้อะไรอะ อันนี้อะไรอะ <laughs> ให้ทายว่าคืออะไร เดี๋ยวแกะก่อน อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือ อะไรอ่ะสั่งจนลืมอ่ะ อันนี้คืออะไร ไม้ปัดขนไก่นั่นเองนะคะนี่อันเล็กจัง อันเล็กนะคะเป็นอันเล็ก ไม่ได้อันใหญ่ อันประมาณนี้เอง นี่แต่ว่ามองใกล้ๆก็จะเหมือนอันใหญ่นะคะนี่แล้วก็มีปลอกเก็บให้ด้วยคือดีมาก อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วว่าของพิมรี่พาย นะคะ แล้วก็มีอันนี้ส่วนมากจะเป็นของกินทั้งนั้นเลย สวัสดีค่ะสวัสดีชาว TikTok นะคะวันนี้ มีอะไรคุยสอบถามก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะวันนี้ครูแบบ ไหนๆก็จะทำการแกะกล่องพิมรี่พายแล้วก็เลยลองไลฟ์สดซะหน่อย อันนี้คืออะไรเอ่ย คือแบบเขาห่อมาหนาแน่นมากเลยนะ ดูดิสติกเกอร์แบบพันรอบเลยอะ อันนี้คืออะไรอะ อันนี้คือ อะไรอ่ะอ๋อโอริโอครีมช็อกโกแลต เห็นแล้วก็อยากกินน่ะ กินเลยดีกว่า <laughs> ส่วนมากเป็นของกินทั้งนั้นเลยนะคะนี่ โอริโอ อ๋อถ้าแกะก็ต้องแกะเลยอ่ะ แอบดูก่อน อ๋อเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ น่ากินมากเดี๋ยวครูขอชิมแป๊บหนึ่งนะ คือแบบมาตอนช่วงที่เรากำลังหิวอยู่พอดีอ่ะคือเวลากินข้าวเย็นแล้วใช่ไหม ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยอ่ะหิวอ่ะเดี๋ยวครูขอกินก่อนนะ ชิมก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า เนี่ยมันจะมีลูกกลมๆอ่ะ ลูกกลมๆแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะนี่ น้ำลายสอเลยอ่ะนี่ นี่ค่ะ แต่หวานหวาน เหมาะกับคนที่ชอบกินช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้กินต่อเดี๋ยวแช่ตู้เย็นก่อน อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยจำไม่ได้นะว่าซื้อมาเท่าไหร่ลืม ซื้อแบบซื้อลืมอ่ะ อูด้งเนี่ยเดี๋ยวจะกินเย็นนี้เลย เอ้ากรรไกรหาย ไม่เป็นไรใช้มือแกะ อ๋อกรรไกรอยู่นี่ นี่ค่ะ อันนี้อันใหญ่มากเลยคืออะไรนะ อ๋อ อันนี้คือที่หนีบผ้านั่นเองนะคะอันนี้ที่จีนก็มีขายนะประเทศจีนมีขายเหมือนกัน ที่หนีบ จีนมีขาย ซื้อมาตอนไหนยังไม่รู้ลืมไปหมดแล้วว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อันนี้คือ ชาว TikTok ถามว่า <laughs> ชาว TikTok บอกว่ากินด้วย <laughs> หัวเราะใหญ่เลยเห็นแล้วกินใช่ไหมหิวใช่ไหมคะหิว มาค่ะมากินด้วยกันค่ะเดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะทำอูด้งกิน อูด้งของพิมรี่พาย นะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ลุ้นนะเนี่ยเพราะว่าซื้ออ่ะคือซื้อลืมเลยจริงๆ อุ้ยเขาแกะยากมากเลยอ่ะทำไมเขาห่อมาเยอะจัง เขาห่อมาหลายชั้นมากเลยนะรอบนี้ คือแบบ บับเบิ้ลนี่คือหมดก็คือหมดเนี่ย อ๋อครีมครูซื้อครีมมาได้เหรอเนี่ยลิปสติก อันนี้คือลิปสติกนะคะยังไม่ได้แกะเลย อันนี้ลิปสติกของพิมรี่พายแล้วก็ซื้อครีมนี่มาด้วย ลาเนต พิมรี่พายเขาเคลมว่าถ้าของเขาไม่แท้ ยินดีคืนเงินนี่ซื้อลิปสติกมา เอาไว้แบบแต่งหน้าไลฟ์สดสอนอะไรอย่างนี้นะคะ ของเยอะมาก อันนี้คืออะไรอะขนมเหรอ อ้าว อันนี้คือน้ำยา ถูพื้น นี่น้ำยาถูพื้นครูก็ซื้อมา ไม่ค่อยได้ออกไปห้างนะคะก็เลยซื้อมาเลย น้ำยาถูพื้น อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าค่ะนี่น้ำยาซักผ้านะคะ เดี๋ยวครูค่อยแกะละกันคือแบบ เขาห่อมาดีมากเลยอะนะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือขนมค่ะ ถ้าเป็นขนมเราต้องแกะเพราะว่าเราจะลองชิม ถ้าเป็นขนมเราต้องรีบแกะนะคะ ใช่ขนมไหมอ่ะ เอ๊ะเหมือนจะไม่ใช่เลย อ๋ออันนี้ไม่ใช่ขนมอันนี้เป็นก้านไม้หอม อันนี้คือก้านไม้หอมนะคะ งั้นครูจะไม่แกะนะครูจะแกะอันที่ เป็นแค่ขนม นี่อันนี้คือน้ำผลไม้แกะก่อนอยากกิน จำไม่ได้เลยอะว่าซื้อมากี่ขวดกี่อย่างนะคะ แต่เอ๊ะปกติเขาจะมีใบ เช็คออเดอร์นี่แต่อันนี้ไม่มีไม่เป็นไร น้ำผลไม้ น้ำผลไม้5 ขวด5 กระปุกนี่ค่ะน้ำผลไม้ เดี๋ยวลองชิมก่อน น้ำเดอะโชกุนผสมวุ้นมะพร้าว อร่อยไหมนะ ชิมก่อน นี่ หวานอะ อันนี้จะหวาน อันนี้ก็ขนมเช่นกันนะคะ ชาว TikTok ส่งหัวใจแบบรัวๆเลย ดูครูกิน แล้วบอกว่าอยากกินบ้าง อันนี้ ซื้ออะไรมา คือแบบ บางทีก็ซื้อมาแบบ ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ อ๋อเยลลี่ อันนี้คือเยลลี่นะคะ ทำไมมันเหนียวเหนียว นี่ซื้อมา4ถุงเลยของกิน แต่นี้ขอไม่กินให้ดูละกัน น่าจะหวาน กินแบบหวานไปหลายอันแล้ว ต่อไปอันนี้นะคะ นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรเอ่ย คือเขาห่อมาดีมาก ห่อมาแบบหนาแน่นมากเลยนะคะ อันนี้คืออะไร อ๋อ ก้านไม้หอม เอ้ย สั่งก้านไม้หอมมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไม่รู้ตัวเลย เดี๋ยวค่อยไปเช็คออเดอร์ใหม่ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ ชิ้นสุดท้ายคืออะไร ของกิน ห่อมาหนามากเลย ห่อแบบดีหนาเลิศ เอากรรไกรตัดไปนี่คือแบบหลายชั้นมาก อุ้ย ดูดิ ดูการห่อของเขาคือแบบหนามากหลายชั้นมาก อ๋อ ขนมคุกกี้ แกะกินดีกว่า เขาคงกลัวมันแตกหักมั้ง เขาก็เลยห่อมาอย่างดีเลยอะ ห่อมาแบบเยอะมาก แต่มันก็หักอยู่นะ ข้างในหักอยู่ แต่ลองแกะกินก่อน เขาทำมาดีมากเลย ขนม นี่ขนมของอันนี้ ลองแกะกินก่อน อร่อยไหม หิวข้าวพอดีเลยอะ รสชาติเหมือนขนมทั่วๆไป ไม่ค่อยโดดเด่นมากเท่าไหร่ มีอะไรอีก อ๋อ ไม่มีแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ หมดเกลี้ยง กล่องใหญ่มาก งั้นเดี๋ยวครูขอตัวไปทำ อุด้งกินก่อนนะคะ นี่อุด้งของพิมรี่พาย บ๊ายบายค่ะ